อันนี้เป็นทางเข้านะครับ Sant'Ignazio Church เดินเข้ามาทางประตูนี้นะครับ แล้วก็จะมีคนต่อแถวเพื่อถ่ายรูปสะท้อนกระจกนะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นด้านในนะครับ วันนี้ 25 พฤษภาคม 2566 นะครับ เวลาประมาณ 11 โมงนะครับ อันนี้ภายในโบสถ์